ไม่ห่างไปไหน
คุณหงครับ คือ อากาศดีนะครับ
ค่ะ
คุณหงครับ คือ อืม อ อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ
ค่ะ
เอย อืม เออคุณหงครับคือว่าเออ
โอ้ย ลายนี้นะคะ เขียวหวานว่านะ ถ้าเราไม่แกล้งเนี่ย ยังไงก็ไม่น่ารอดหรอกค่ะ
ต้องซ้ำค่ะ ฝังไปเลย อย่าให้ได้ผุดได้เกิด
โอ้ย เดี๋ยว
พี่หงคะ
ค่ะ
หุยลิปสติกสีแดงสวยๆจังเลยค่ะ
ขอบใจจ้า
แต่สีสดขนาดนี้เนี่ยทำมาจากอะไรนะ
อ๋อ ของเหลวในตัวแมลงครับ
ฮะ
ฮะ
อ่ะใช่ครับเขาเอามาจากแมลงโคชินิลเอามาบดแล้วก็จะได้ของเหลวเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาผงสีแดงนี่แหละครับมาผสมในลิปสติกครับ
อี สีโปรดของฉันด้วยอะ
โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะแล้วอย่างนี้คนใช้จะไม่แพ้เหรอคะ
อุ้ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับพอเขาทดลองฉีดเข้าตัวหนูทีละนิดทีละนิดจนหนูตายครับ เสร็จแล้วก็หาสัดส่วนที่ปลอดภัยกับตัวมนุษย์นั่นเองครับ
อืมโหยพี่สามอ่ะพูดซะพี่หงเขากลัวไปหมดแล้วเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าค่ะเออพี่หงชอบไปเที่ยวทะเลไหมคะ
อ้าว อ่า
ชอบสิคะทะเลเนี่ยกลิ่นสดชื่นมากเลยค่ะพี่ชอบ
อุ้ยเอ๊ะแล้วว่าแต่ว่ากลิ่นของทะเลนี่มันมาจากไหนนะ
อืมกลิ่นซัลเฟอร์จากสาหร่ายเน่าครับ
อี ฉันจะไม่ไปทะเลอีกตลอดชีวิต
โอ้ย
คุณสามนี่รู้เยอะดีจังเลยนะคะหงนี่ชอบฟังเรื่องพวกนี้มากเลยค่ะ
ชอบเหรอครับคุณหงครับอืมผมยังมีอีกเยอะเลยนะครับรู้จักยาสมุนไพรที่ทำมาจากฉี่ของปลาวาฬไหมครับ
ค่ะ น่าสนใจนะคะเออแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวหงต้องไปแล้วค่ะ
อ้าว
ยังไงไว้โทรคุยกันนะคะ
เฮ้ยได้ครับ
ค่ะ
เจอกันครับ
ค่ะเรื่องนี้ใช่ไหมกันใช่
กริดรู้ไหมฉันไปไหนมา ของแต่งบ้านสไตล์วินเทจ ฉันหยิบโบรชัวร์มาฝากด้วย มีทั้งเฟอร์นิเจอร์โคมไฟ เก้าอี้สไตล์ย้อนยุคสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ แต่ถ้านายไม่ชอบสไตล์นี้นะ ยังมีสไตล์อื่นๆอย่าง Modern Boutique Luxury Modern Italian หรือว่าสไตล์อื่นๆก็มีให้เลือกเยอะเลยนะ เน่สนใจกันหน่อยเซ่เกรดห้องนายไม่มีของกินเลยเหรอ
ในช่องฟรีซ
มีของกิน
ไม่มีสิ่งใด นอกจากหัวใจที่ด้านชา
เรื่องของยังไม่จบอีกเหรอ
คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ
แค่อกหักมันไม่ตายหรอกนะ
ไม่เป็นไร คำสั้นๆที่พูดทั้งน้ำตา
โอ๊ยฉันแค่จะหาข้าวกิน ซื้อเองก็ได้ เอาเงินหมดอีก เกดมีเงินให้ยืมปะ
จะมีไปทำไม ในเมื่อมันซื้อรักใครไม่ได้
โอ๊ยฉันแค่จะหาข้าวกินเข้าใจไหม วันนี้พี่กวินไปไหนอีกก็ไม่รู้ นายช่วยไปเอาเงินที่ห้องฉันแทนทีสิ
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เข้าใจ
ฮัลโหลไอติมอยู่ไหน อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ โอเค โอเค ลงไปหา
ฮัลโหล เธออยู่ไหนน่ะ ร้านกาแฟแล้ว เร็วมาก อ๋อ ไม่มีอะไร พอดีฉันมีธุระด่วนที่คณะน่ะ เธอรออยู่ที่ร้านกาแฟไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
มีใครเป็นไรบ้างครับ มีใครเป็นไรบ้างครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
แมลงสาบค่ะมันมันเข้าไปในเสื้อค่ะ เอาออกให้หน่อยได้ไหมคะ เร็วๆสิคะ
เอ่อ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย
คุณ
น้ำฟ้า
คุณทำอะไรอะ
เปล่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด
แล้วจะให้ฉันคิดว่ายังไง อ๋อ มีแมลงสาบเข้าไปในเสื้อคุณหงงั้นเหรอ
ใช่
แล้วบังเอิญคุณก็เข้ามาในห้องพอดี
ใช่ใช่
แล้วบังเอิญคุณก็ช่วยคุณหงถอดเสื้อแมลงสาบออก และฉันก็เอากาแฟมาส่งพอดี
ใช่ใช่ใช่
อืม คิดว่าฉันโง่เหรอ ใครจะไปเชื่อคุณนะ
ผมพูดความจริงนะไม่เชื่อคุณถามคุณหง
ก็ฉันเห็นกับตา คุณยังจะมาปฏิเสธอีก ทำตัวเหมือนกริดกับสามไม่มีผิดเลยนะ ที่เห็นผู้หญิงเป็นเกม เห็นผู้หญิงเป็นของเล่นน่ะ
คุณน้ำฟ้าหมายความว่ายังไงคะ
ก็กริดกับสามมาสิคะ เขากำลังแข่งกันว่าใครจะจีบคุณหงได้ก่อน
จริงเหรอคะ
เออ
ไอติม
บัดดีหง
เธอจะมี